ถ้าเห็นเราใส่คือไอโฟนเพิ่นว่าเฮารวย บ่แม่นค่ะพี่น้อง บ่ได้แม่นความจริงเลย
<laughs> ทุ่มสุดโตซื้อมาถ่ายคลิปนี่แหละพี่น้องเอ้ย อยากให้เห็นน้ำงามๆนี่แหละ ยังไงก็ฝากติดตามช่องด้วยนะครับเด้อ แม่ม่วงพาม่วน มีสามช่องทางเลยแหละครับ ชื่อเดียวกันเบิดเลย ฝากติดตามนะพี่น้องเอ้ย แล้วค่อยกับสไตล์แนวอีสานอีสานครับ หาอยู่หากินธรรมชาติ แกงหน่อไม้ แกงขี้เหล็กไปจังซั่นแหละครับผม ช่วงนี้ยามกิโลก็เลยเน้นกิโลไปซะก่อน จังใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้นี่เด้อครับเด้อ พี่น้องเบิ่งทางใดก็ได้ เอาครับ เบิ่งกันต่อ ไม่ใช่เบิ่งบรรยากาศครับ เอ้ย ปลาข่อยมานี่ บ่ให้เว้า สุดยอด พูดเนาะ หาแต่น้ำขุดน้ำฮ่มพี่น้อง อยู่แดดบ่ค่อยบ่อยากไปขุดละฮ้อน
พอละ
ฮ้อนแล้วว่าซั่นพี่น้องมาเบิ่งครับ มา ไงเนี่ยนี่
หาขาอีกแล้ว เอาคือกัน ขาก็ได้แซ่บ
นี่ครับ ตัวมาขาครับพี่น้อง จี้เพิ่นว่ากินขาขนาดกรอบๆเพิ่นว่า ไปครับ